สวัสดีเจ้า วันนี้พ่อพาเข้าป่าหาเห็ดนะเจ้า อันนี้ก็ก่อสร้างก่อเดิมเฮานี่แหละเจ้า ทุกครั้งจะออกเยอะมากเนาะ เก็บได้เป็นเข่งๆนะเจ้า วันนี้ก็ออกพอได้แกงเนาะ เห็ดซางก็จะออกเรื่อยๆนะเจ้า เป็นเห็ดซางป่าเนาะ หรือเห็ดไผ่ซางนะเจ้า มาดูพ่อเก็บกันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกสีขาวนะเจ้า ปกติก็จะเป็นดอกสีม่วงๆนะเจ้า อันนี้ก็หน้าตาเห็ดซางเฮานะเจ้า วันนี้เป็นสีขาวเนาะ บานพอลอแพแล่เนาะ ตุ้มๆก็ยังพอมีอยู่นะเจ้า แต่อาจจะบ่เยอะบ่เยอะเหมือนทุกครั้งนะเจ้า อ่า แอดมินเริ่มติดอ่าง อ่า มาดูพ่อเก็บกันเลยนะเจ้า อ่า เห็ดซางนี่ข้อเสียก็คือว่าก้านน่ะ ก้านของดอกเขากินบ่ได้นะเจ้า มันเหนียวมากๆนะเจ้า อาจจะไปทุบๆแล้วไปทอดอาจจะกินได้เนาะ ก็เฮาก็จะกินส่วนของดอกนะเจ้า หรือก็เลยเอามีดมาตัดเอาแต่ปลายดอกไปนะเจ้า จะต่างกับเห็ดอื่นเนาะ เห็ดอื่นเฮาเปิ้นฮ้องกินตีนเห็ดก็ได้นะเจ้า ตีนเห็ดบ่เหนียวมากเนาะ กินได้นะเจ้า โคนเห็ดนั่นแหละค่ะ หรือว่าก้านเห็ดอะ คนเมืองฮ้องตีนเห็ดนะเจ้า <laughs> แต่มันพูดไม่เพราะเนาะ วันนี้ก็พอได้แกงนะ บานพะลอแพแลนะเจ้า เห็ดซางมีหลากหลายสีนะเจ้า ก็จะมีแบบสีอมม่วงๆนะเจ้า สีม่วงชมพูอ่อนๆ แล้วก็สีขาวนะเจ้า แต่กอนี้ก็จะมีอมม่วงๆอ่อนๆเนาะ ที่เรามาเก็บกันเนาะ มีสองสี แล้วก็สีขาวนะเจ้า เนี่ยดอกอ่อนๆก็จะบานพะลอแพแลนะเจ้า ถ้าดอกเล็กก็จะเหมือนปากแตรเนาะ แตรวงเฮาเนี่ยเจ้า แกงหวานนะเจ้า เห็ดซางนี่ก็รสชาติหวานเนาะ เห็ดซางหรือเห็ดไผ่ซางนะเจ้า จะออกกอที่มันพั่วหรือว่ามันผุแล้วอะนะเจ้า ก็จะออกทุกๆปีนะ เพราะว่าเห็ดมันเป็นเชื้อรา มีสปอร์เนาะ อ่า ไอพอมันดอกแก่แล้วมันก็ยุบลงไปก็กลายเป็นสปอร์นะเจ้า เวลาฝนตกนะเจ้า มีความชื้นก็จะออกมาเป็นดอกเห็ดให้เรารับประทานนะเจ้า ไม่ชอบสารเคมีนะเจ้า ก็คือถ้าโดนสารเคมีหรือยาฆ่าหยงฆ่าหญ้า เปิ้นก็จะบ่ออกมาอีกเลยนะเจ้า เพราะว่ามันมันโดนเชื้อราเนาะ คือว่าเห็ดก็คือเกิดจากเชื้อรานะ สปอร์เป็นเชื้อรานะเจ้า อันนี้ก็อ่าเหลือเก็บนี่หย่อมเดียวก็พอแล้วนะเจ้า หมดแล้ว วันนี้แค่พอได้แกงนะเจ้า ได้ก้นตะกร้าน้อยๆนะ ได้หนึ่งถ้วยนะเจ้า รสชาติหวานนะ จะแกงใส่ยอดบะน้ำแก้วก็ลำๆนะเจ้า จะแกงใส่ผักแคเพียวๆก็ลำขนาดเนาะ นึ่งเอาไปนึ่งกับน้ำพริกข่าก็ได้นะเจ้า เห็ดเนาะ ทำได้หลากหลายเมนูนะเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย